สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูพิมพรอีกครั้งนะคะในเรื่องแต่งประโยคจากภาพค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูซิว่าประโยคคืออะไรยังจำกันได้ไหมคะประโยคก็คือการนำคำมาเรียงกันแล้วได้ใจความสมบูรณ์นะคะโดยมี3ส่วนค่ะก็คือประธานกริยาและกรรมนะคะก็มาดูซิว่าใครทำอะไรยังไง นะคะวันนี้ครูนำเสนอภาพนี้นะคะโดยนักเรียนฟังครูก่อนนะครูมีสิ่งที่ให้นักเรียนทำอยู่2ตอนนะคะมาดูซิว่าตอนที่1คือ คัดคำจากภาพ5คำคำอะไรก็ได้เลือกมา5คำจากภาพนะคะคำละ3ครั้งนักเรียนยังจำได้ไหมการคัดคำของเราคัดคำละ3ครั้งนะคะมาดูตัวอย่างคำของครูซิอย่างเช่น นะคะนี่ภาพอะไรแครอทถ้านักเรียนชอบคำนี้นักเรียนก็แครอทแครอทแครอท3ครั้งนะคะเอาคำไหนอีกอันนี้อะไรคะ อันนี้บัวรดน้ำ อันนี้ ชอบไหมคะผีเสื้อนักเรียนก็คัดคำว่าผีเสื้อ นะคะอันนี้ดอกไม้ อันนี้ล่ะคะอะไร พระอาทิตย์เก่งมากค่ะตัวนี้ล่ะคะรู้จักไหมเอ่ยอันนี้คือ ฟักทองนะคะนักเรียนจะเลือกคำอื่นก็ได้นะคะที่นักเรียนต้องการนักเรียนอาจจะบอกรั้วบ้านเชอรี่กระต่ายหอยทากหนอนแมวต้นไม้อะไรก็ได้เลือกมาเพียง5คำคัดคำละ3ครั้งนะคะเก่งมากต่อไปตอนที่2สิ่งที่ครูจะให้ทำคือคำที่นักเรียนเลือกมา5คำของตัวเองนำคำนั้นมาแต่งเป็นประโยคนะคะสมมุติว่าครูเลือกคำว่าแครอทครูคัดแครอทแครอทแครอทไปแล้วครูก็จะเอาคำว่าแครอทมาแต่งเป็นประโยค ฉันปลูกแครอท ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะฟักทองคุณเลือกคำว่าฟักทองนักเรียนก็แต่งฉันชอบแกงฟักทองแค่นี้เองยากไหมคะสำหรับวันนี้ครูมีงานให้นักเรียน ทำเป็นการบ้านเท่านี้นะคะหวังว่านักเรียนจะตั้งใจทำนะคะอย่าลืมนะคะการบ้านมี2ตอนตอนที่1คัดคำ5คำเลือกมาคำละ3ครั้งตอนที่2นำคำคำนั้นมาแต่งเป็นประโยคเพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้ทั้งหมด5ประโยคนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ